ตอนนี้เรากำลังจะข้ามด่านนะคะ ข้ามด่านแล้วก็จะไปขึ้นแท็กซี่ ไปสนามช่องสะงำนะคะ เพื่อน ปั๊มให้นำเนี่ย ปั๊มให้นำ บัตรเหลืองนะคะ บัตรเหลืองแนวนี้นะคะ ถ้ามาก็ต้องมาปั๊มที่นี่ ด่าน อ่ะ เขาพอหามาเขาก็จะมีพี่น้องทางนี้เพิ่นมารอรับนะคะ ว่าจะไปมอไซค์หรือว่าจะไปแท็กซี่นะคะ แท็กซี่ก็จะอยู่ฝั่งพู้น อันนี้เขาก็จะขึ้นแท็กซี่ไป เขาสนาม เราจะถามว่ามอไซค์ไหม มอไซค์พี่ บอก แท็กซี่เขาก็จะย่างมาขึ้นฝั่งทางพุ้นนะคะ มอไซค์คนละจักบาทบ่แน่ใจนะคะ น่าจะคนละ100หรือเปล่า แต่ว่าแท็กซี่นี่เที่ยวละ300นะคะ ถ้าไปกันประมาณ3-4คนก็หารกันเอาเนาะ อ่ะ ขึ้นรถแล้วเด้อนะคะ
เรา
ยางนี่มันผ่ายางออกมันว่าไกลๆมันยางประจำ
อ่ะตอนนี้ฮอดแล้วนะคะ ช่องสะงำอาเซียนบ่ ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ก่อนบั้งไฟจุดเราบ่ให้ไลฟ์สด
มอง
ก็เดินทางเข้ามากับมา
เราห้ามไลฟ์สดแต่เล่นบั้งไฟกัน
ประมาณหากิโลเนาะ เห็นบ่ มาฮอดแล้วนะคะ
เอาเงียบโนใจไปก่อน
ตอนนี้ก็ฮอดแล้วนะคะ อย่าเด้อ อย่าเพิ่งเด้อ อ่ะฮอดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ สุ่มแรกเราก็คือ ค่าผ่านด่านนะคะ เอาไปบัตรเนาะ
มาต่อก่อน
แล้วก็จะย่างเข้าไปข้างในนะคะ
ถ้าต่อมาต่อมานั่งไหน
อยู่ข้างล่างนะคะ ย่างลงไปก็อยู่ฝั่งทางขวาก็จะเป็นเต็นท์บั้งไฟ ก็อยู่หม้องเฮาเล่นกันก็
คือสะบัดใจกล่อง
ศาลานั่งก็อยู่ข้างหน้าเฮาเนี่ยแหละนะคะ
คือสะบัดใจกล่อง
เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งนะ อ่ะ เดี๋ยวเพิ่นรอเพิ่นอันนี้ก่อน จะย่างเข้าไป ที่แล้วเพิ่นบ่ได้มา อาทิตย์ที่แล้วเพิ่นบ่ได้มาเด้ เพิ่นบ่ การถ อ่ะ
ครับ นั่นคือเสียงทาง
บั้งแรก
ผู้ประกอบการ หรือว่าท่านเฮียกายเฮานะครับ จะแจ้งให้ทราบกับการนำสิ่งนำของออกนะครับ บ่ได้ปั๊มพาสปอร์ตเองกาอย่าถือไป
บั้งแรกขึ้นฐานแล้วนะคะ ตอนนี้อ่ะ ลงมาแล้วนะคะ
มีอยู่
ฮอดสนามแล้ว
5,800 บาท มาคุยกันนะ ได้เรียกว่าแม่สอดนะครับ
อ้วนแม่สอดคิวแรก
5,800 บาท
บนฐานนะคะ นี่บรรยากาศฮอดแล้วนะคะ เต็นท์หลังบั้งไฟก็อยู่ฝั่งทางพุ้นนะคะ ทางขวามือนะคะ กับข้าวนะคะ กับข้าวกับน้ำ ตรงนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งซ้าย
เอาเป็นทางการเป็นนอกลูกพี่ผมหมดเลย
อากาศดีนะคะ วันนี้อากาศดี
เอาคุยเบิ่งนั้นครับ ตัวแม่สอด
สาม